ฮัลโหลพี่พีท
ฮัลโหล บอส
ฮัลโหลพี่พีทนี่โนอึล
ว่ายังไง
มีคำถาม
คำถามคือ
ไม่ใช่คำถามดีกว่าผมจะบอกว่า เดี๋ยวผมกำลังจะเปิดอินสตาแกรมแมวของตัวเอง
เออ
แล้วอยากให้พี่พีทอ่ะ เข้าไปดูหน่อย
ชื่ออะไร
ยังไม่ได้ตั้ง
แล้วพี่จะเข้าไปยังไง
<laughs> ไม่ พี่พีทอยากไปตามหรือเปล่า
อะไรนะ
พี่พีทอยากไปตามหรือเปล่า
Follow ได้
อีกนิดนึง จะไป follow เหรอ
ใช่ใช่พี่กดติดตามได้
ไม่เดี๋ยวอะไรนะ
ฮะ
เดี๋ยวอะไรนะ
พี่จะไปกดติดตามไอจี
ไม่ ภาษาอังกฤษ
หมดเวลา
Follow ไอจีเหรอ
และตอนนี้น้องพีอยู่ในรายการรับสายผมหน่อย
โอ้โหไม่เป็นไรนะน้องนะ
และคำที่น้องพีต้องพูดคือคำว่าเดี๋ยวไป
เอา
follow ลูก
อ๋อ
ใช่มันเฉียด
กรรมการไม่ให้เลย
ว่าโทรมาทำไม
มันเฉียดแล้วอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
น้องพียังอยู่ชั้น2อยู่ป่ะลูกเดินขึ้นมาได้นะเมื่อกี้
เอ้าอยู่ด้านล่างเหรอ
อ่า ได้ครับ
ยังอยู่ป่ะครับ
ยังอยู่ยังอยู่
น้องพีเดินขึ้นมาเร็วเดินขึ้นมาเร็ว
อ๋อเหรอเดี๋ยวอุ้ยชุดยังไม่พร้อมเลยเนี่ย
เดินขึ้นมาเร็วพี่ให้โอกาสฝากซีรีส์ถ้าเดินขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าน้องพีไม่เดินขึ้นมาพี่จะตัดตอนที่บอกว่าซีรีส์ on ทางไหนออกนะลูกนะ
อ้าว
เอาเลยลูกให้เวลา10 วิลูกวิ่งขึ้นมาลูก 8 7 6 5 4 3 2 1
ปอนปอน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แกล้งน้องอ่ะ
รับสายผมหน่อย